โทรเขาได้จังหวะวันสองโลแหมพ่อสวัสดีค่ะ
เย้ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้นางเอก
มาสิ
ก้อยชาลินีมาบ้านครับ
ป้าเธอแหลกเลยนะนี่
เธอแหละมา
ครั้งแรกอีหลีแม่นบ่
ไป
เธอแหลกจ้ะ
เอาพี่ว่าหันบ่ได้มาเลยเนาะเที่ยว
บอค่ะ
มาสิมาพอดีน้องกันไปทำงาน
น้องอ่ะ ไปเฮ็ดงานก็เลยบ่ได้มา
ครับครั้งแรก
โอ้ยนะ
ครั้งแรก
ไปเข้าไปข้างในครับ
จ้ะ
เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่
กินข้าวอิ่มมากแล้วดินี่กินมาเลย
สวัสดีค่ะว้า
กินแต่เช้านะ
แม่
อีแม่
ค่ะวันนี้แม่เลี้ยงให้แม่จัดการ
บังเอิญมาสองโล
ฮะ
อีกสองโลถึงเรื่องเดียว
แม่
หนาวหนาวหนาว
เลยมันบ่
แต่ว่าเอื่อยเลยเอื่อยไปวนกลับรถมาอีก
อ๋อ
ไปไปงานหามันก็ต้องผ่านนี่ล่ะ มันต้องผ่านนี่
อืม
เพราะงานถ้าอีกประมาณยี่สิบโลนี่แหละ
จากนี่ไปบ่ไกลดอก
โอ้ย
ตำบลเกินใกล้ๆ
เป็นในบ้านเราเป็นยังไง
ไง ว่าง
บ้านไงกว้างเป็นไปดูแล้ว
พ่ออยู่กับไผนี่ผู้เดียวติ
แม่หน่อยลงมาเมื่อกี้มั้ง
โอ้ยเออแม่นแม่นเห็นแม่อยู่เมื่อกี้
ลงมาจากบ้านเมื่อกี้นี่
น้องล่ะจ้ะ
บ่ทันตื่นดอกนอน
นอนว่าหอดเด้อบ่พอบ่ว่า
โอ้ยมือเสียงเอ้ยก็เจ็บคอ
มาฮอด
ไส้นัดเนาะบ่เป็นหวัดเด้ไส้นัด
ประมาณ
บ่
แม่น
เมื่อวานนี้ประมาณตีหนึ่งครับ
ตีหนึ่ง
แล้วก็ปั๊มมาก็อีให้นี่ให้ปั๊มแป๊บ
พ่อครัวมันกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่
นั่งกันยังเลย
อืม
นั่งกัน
ถ้ามันสองถุง
จะแซ่บเลยเนาะมัน
สั่งเที่ยงวันกินเที่ยงคืน
เอาครับ เอาครับเรียน
บ่กินหมูเอ้ยหมูหรือเนื้อนี่
ที่มาเรียกว่าที่ถามว่า
เนื้อกินหมูเลยเนื้อ
หมูก็มีเนื้อก็
กินแล้ว
ก่อยปะ
มี
กินแล้วคือกินมาแล้วแม่บอกจ้า
ที่มาเดียวไม่ได้ติถามก่อยเลย
หมูก็มีเนื้อก็มี
มา
ถามว่า
ถามว่าถ้าก้อยมาเดี๋ยวจะไปอยู่วงหนึ่งก้อยจะว่ายังไง
บ่ให้ไปแล้วเนาะไปเฮ็ดหยัง
ข่าวด่วนเลยนี่
ข่าวด่วน
อีหลีบ่นี่
ซ้อนรถสั่ง
ไม่ให้ไป
ให้พี่มาเดี่ยวกลับวงหนึ่งด่วน
ทำไมถึงไม่ไป
คนเคยเห็นหน้ากันปืนเนาะ
เนาะบ่มีผู้เฒ่าคำพูดเนาะ
แม่น
โอ้ตนามึงกับเฒ่าแพงแล้วป้าเริ่มเบิดอายุแล้วร้องพื้นอีนี่
ขนาด ขนาดอัน
แรงมาก
มือนั่นที่บ่อยู่ที่มาอ่านบ้านน้องอะ
เออ คุณเงาเงาสาวๆไป
ยังเป็นแปลกๆแม่น
แล้วนอกกันนอนเต็มเลย
พี่หน้าโน่ก็เสีย
เป็นบ่อุ่นจิตบ่อุ่นใจ
ใคร เหรอ
ถ้าเจ้าบ่อยู่นั่นเสียโหลดจะไปใส่
แล้วนอกกันนอนเต็มว่าขึ้นโจ้หาน้ำก้อยนอนมานั้น
แม่น
นอนค่ะ
โอ๊กหักแม่มือนั่นน่ะ
บ่ บ่เกี่ยวกันว่าว่าในอกหัก
สากคือเทีย
โอ๊กหัก
สากไหมสากคือเทียแต่ว่าสาก
อย่าถามหาเด้อคนซื้อหยังก่อน
อันนั้นมันสากพลาสติกตัวเอามาเดียวคือบ่สากไม้
แรงมาก
เอาสากไม้ไหม
ใจคลิปเนี่ย
อันนั้นบ่
นี่ ยังหลังยัง
ไอเรียนมาถ่ายเห็นเรานั่งเที่ยงกันแล้ว
สู้อีกกินหลายบ่บ่บ่ต้องย่างหลายดอก
มาหอดได้จังโมงนี่
ถึงเมื่อมือสามสิบนาที
เพิ่นติดเตาไว้นั่นบ่ย่างบ่
เอา
นี่เด้
ก็ออกมา
เอาติด
ยี่สิบอย่างน้อยยี่สิบ
โอ้เบิ่งท่าทางครับ ขมักเขม้นครับ
แต่ว่าเป็นแต่ไม่ได้กินง่ายดอก เราพิถีพิถันพระเอกว่าแซ่บอยู่แต่ว่าถ่าพระเอก
ซ่าซ่าซ่า
ซ่า แต่ว่าความแซ่บนี่รับประกันเอาหัวยันเลย แซ่บหมดทุกอย่างแต่ว่าเห็นแล้วบ่กินเด้
เห็นแล้วนางเบิ่งบอก
กินอยู่มื้อนี้กูบ่ทันกินข้าวเช้า
นางเบิ่งหมู่ ป้าบ่ได้เลยอยากนอนแต่ตั้งแต่ ฉากขึ้นฉากแต่ลงเพลงมา
เลยอยากนอนแต่ว่าหลานนอนเลยล่ะ
หมอกเอ้ยบ่ได้นอนบ่ได้ไง
ไอ้นอนตั้งแต่อั่น คุณไหม
ใส่ว่าอันพระเอก
สามทุ่มแล้วจ้า ไม่ได้รอหรอ
พระเอกนิสัยดีว่าสิมามาอยู่บ่
นอน
พี่ฮอดเด้
บ่
แต่ฮอนกำลังมา
กำลังมาก
บ่
เอาหนึ่ง
อืม
อ๋อพระเอกนิสัยดี
สอง
วันนี้เรามาแวะบ้านพ่อเอกน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
จะให้ใส่ทายใส่แดดค่ะ
เราใช้ไฟหันมา
พุ่นคือไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนพุ่น
แม่นบ่ค่ะ
ไฟหันมา
อ่านั่งเล่นเทิงๆน่ะก็ได้ ชมวิว
ไปเบิ่งเรื่องในดังจังเห็น
ไป
แต่มาแต่มาแต่มาเพื่อ
เดี๋ยวถ่ากินของอามาเดียวก็ประมาณจักสองสามชั่วโมงพุ่นล่ะ
นี่หลังนี่บ่ได้ขึ้นจักเทื่อขึ้นแต่หลังนี่
ขอไปนอนก่อน
เพื่อสิได้กินก็นอนหลับก่อนล่ะ เบิ่งทรงแล้ว
ขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบน
เสียห้องยางดี
ทองขาวไปนำอยู่บ่ทองขาว
เดี๋ยวจ้า
อู้บรรยากาศดีเนาะเห็นเหมือนเลยนะ
นอนอยู่นี่ก็ได้ตัว นี่เอาสาดเอาหยังมาปูนอนนี่
ไอ้พ่ออันนี้แม่นที่เฮาบ่หรือที่เพิ่น
รถไม่กระแดดนะพ่อ
แม่น
ที่เฮาบ่
เออ
แดด
บ่แดดนี่นอนแถวนี้แดดมันก็ไปแล้วนี่
อ๋อ
นี่นอนได้แถวนี้
ไปทางไหนจะเห็น
เขาลูกเลย
กล่องนั้นมั้ย
อยู่ดีเนาะบ้านหลังนี้
แม่
ดี
มัก
นอนนี่เงียบหลับสนิทเลยเด้อสาดปูนอนนี่เย็น
มักจังซี่ล่ะ
มันเป็นที่ซื้อไหมหรือที่มรดกเนี่ยพ่อ
ห่วงแบบว่า
ยิ่งกว่าเปิดแอร์เลยเด้นี่
บ่ต้องติดร้านขายเองใช่ไหม
แม่แต่ว่าอีกจักหน่อยเขาก็สิออกมาแล้วเบิ่งจากการทมที่
ที่อยู่นี่ล่ะ
อ๋อเป็นที่ที่เก่าไม่ได้ซื้อไปกันบ่
แม่นฮอดสุด
หน้าหน้าข้ามเลยว่า
สุดเขตพู้นพู้นล่ะ
บ่เป็นหน้าแบบนี้
แต่พอฮอตต้นใด
แนมไปพู้นหม้องเสาไฟทางพู้นบ่
ป๊าด
อ๋อสาวไฟหมดเลยนะ
แม่นแม่น
อ๋อเพื่อเห็นหน้าใครปะเนี่ย
นาก็เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ด
อ๋อ
อ๋อ ป๊าดพี่
มันมาขอบขอบฟังนี่สิพ่อ
นี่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 มุมนี้ให้เบิ่งดีนี่นี่
แม่น
ขอบนี่ก็อันถนนนั่นบ่
เร็วๆนะแจ๋ว แจ๋วทำดีๆนะว้ายแจ๋วซิมเอามิ้ว
นี่พี่มันสอนหมอไปเลย
เออ
ซิมด้วยอ่ะ
มื้อนั้นเพิ่นมากางเต็นท์นอนเต็มงานหน้างานนั้น
แม่ อากาศดีจัง
นี่แล้วแคมปิ้งนี่แล้วอันนี้
เต็มเบิดแล้วงานนั้นมื้อ
อุ้งอิงบ่อยู่นี่แหล้ว บ่มีมือหยุดเลย
นี่อุ้งอิงนอนอยู่ห้องนะห้องนี้ เทิงๆ
ไปนอนที่บ้านเลย
อ๋อนี่ห้องเพิ่น
ไปนอนอยู่ทั้งหมดหลังหน่อยนั่นบ่
อยู่นี่นอนยามกลางเว็นนี่เงียบ สนิทนอนหลับดีคัก
โอ้มีหยังนี่พ่อ เอาปาก
ต้นอิหยังวะ
ติวมาพอ
ต้นแสง เพิ่นเอิ้นว่าต้นแสง
เห็นจะอยู่ครับ พี่นอนแม่มาบอก
บ่ทันแล้ว ต้นไม้บ่ทันแล้ว
นี่พอเหลือลงใส่
หลายหม้องอยู่
กลางบ้าน
มันคือเห็นใจกันมากเหรอ
มันแพงบ่พอไม่หรอก
มันขึ้นเด่นอยู่
ละเอียด
แพงอยู่แล้วต้นหนึ่งก็
มันมองเห็นอยู่ไสเฮา
สอบมันขึ้นเท่าไหร่จะใส่กล่อง
สองสามหมื่นมื้อคืนนี้บ่
ส่วนใหญ่เรา
มันขึ้น
เล่นอยู่อำเภอเมืองจันทน์
เพื่อเมืองจันทร์ศรีสะเกษนั่นวะ
โพธิ์ศรีสุวรรณเมืองจันทน์แต่ว่ามื้อ โอ้ คืนนี้แม่นบ่ คืนนี้อยู่ท่าตูม
แม่ที่ทาตู่
อาตูมจังหวัดหยัง
ครับ
สุรินทร์
สุรินทร์
สุรินทร์โอ้ถ้าแบบสวนการกันนะเฮานะ
สุรินทร์ เนาะสวนกันไปน่วงไปเข้า
อ่า
อืม
มา
แม่น
เข้าไปเรียนสุรินทร์ไปเรียนศรีสะเกษ
สองหมื่น สองหมื่นสองสามหมื่นพอ
ตัวไหน
มา
ประมาณนั้นแหละ ต้นไม้ล้อม
คือมือนี้พัฒนาเนาะว่าแต่เขามีเงินเขาก็ซื้อมาลง
มีเป็นของเรา แม่น
มันติดอยู่หม้องเดียวนี่ล่ะ
แล้วคนแล้วคนสวยๆเดี๋ยวมาต้นใหม่
อยู่ใส่กะติด โอ้ยรู้ติดบัดเลย
ต้นใหม่ก็ต้องสวยๆเนาะ
อันนั้นก็ของเฮาเนาะพ่อ
คอกงัว
โอ้แม่หน่อย
คอกงัว งัวบ่มีแล้ว
เอ้า
มันตาสิบ่ขึ้นหรอ
สิเลี้ยงไก่ แทนงัวล่ะ
ได้นอน ก็ได้นอนตัวพัก
แต่นอนสามสิบ
ไก่พัน
ยาว
นาทีแล้วพ่อ
เอื้อยอั่น
ไก่พันไข่
เขาบ่สินอนแหน่
ก็ขึ้น
ลงจากเฮ็ดอั่นเพลงพาไพมานี่แม่นบ่ก็ต้องท่าเฮ็ดผมพอสินอนย้านบ่มีเสียงย้านตื่นมาบ่มีเสียงก็เลยบ่นอน
น้ำเมื่อยมันออกกระท่อนกระแท่นนะ
แม่นออกกระท่อนกระแท่นมันนอนบ่ได้แหม
มื้อแลงอยู่ท่าตูมครับ
น้ำหลักออกมือเดียวแล้วก็พัก สามสิบนาที
แต่ว่า
ออกรอบเดียวแล้วก็พัก
วงลำเพลินโชว์ก็อยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับ
เราถามว่า แล้วก็เปลี่ยนช่วงฉากของเปลี่ยนตัวผมไปผมพักยาวรอตัวล่ะ
กันนั้นแล้วนี่บ่ได้พัก
ต้องเปลี่ยนกับฉันตัวมารุ่น
โอเค
ก็เหงือกแปลกไม่บอก
เรื่อง
ยังก็
ก็เหงือก ก็เหงือกแปลกไม่บอก แต่ว่าฉันมีลูกเนาะ
<laughs>
ก็ฉันตอบใคร
มีหอนเวอร์ชันมีลูกว่ะนี่บอกเพิ่นตัว
แบบ
เออเดี๋ยวจะบอกชอบแก้บนเนาะ
ในเหงือกแปลงกายผ่าซ้อมช่วงอันช่วงมีลูกเท่านั้น
สิเปียกไก่
พิษกระบุนได้นั่งอะ
เออ นั่งเหงือกแม่ลูกอ่อนแม่นั่ง
พี่หนุ่มมาพิษกระบุน
อุ้ยแสดงว่าเอามานอนน้ำเครื่องเหมือนได้หนีแม่นบ่พอนะ
เหงือกลูกอ่อน
เป
นอน อันนั้นก็ขึ้นไปนอนได้คือกัน ฝั่งนี้ก็ได้คือกัน เปลมีหลายอันอยู่เดะล่ะ คันสินอนอยู่นี่ก็ได้ นอนอยู่นี่
นอนบ่เขาจะไม่ได้ไปหาหมอนอนหนางานของนั่งอยู่ง่าย
อืม
นอนนี่แหละ
ทางนี้
บ่มีคนเดะล่ะก็อยู่นี่
สวยเด้อทางนี้ต้องนอนไกลงานเท่านั้น
โอเค
แม่น
อีก้อยนั่นเอาสร้างมันหลากกับมาปลุกมาตื่น
เออมันฉันเอาพวกตัวเป็นมาเลย
ถ้าเราได้นอนน่ะแม่
แม่น
แม่ระบายอยู่บนนั้นบ่ทันได้ตื่น แล้วนอนได้คำพุ่นเด้นั่นเลย
เบิดมื้อเบิดคืนก็ได้บ่กินข้าวมื้อนั้นน่ะเขาใส่ไปเฮ็ดเวียกแม่นบ่นอนเลยจ้าบ่ตื่น เขาบอกเขานัดสี่โมงแม่นบ่ชาลินีก็หกโมงจ้ามันอยากนอนเนาะเมื่อยมื้อนั้นน่ะ เขาไปเล่นไสมา มากับเนยแหม ที่เราเลิกตีสามอ่ะอยู่อุดรน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
นางเป็นหมู่น้องเลยบ่ได้นอน ก็เลยว่าสิใส่ไปใส่ก็บ่ไปเลยขอนอนก่อน
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ